ดี๋ยววันนี้เราจะพามากินหมี่แกงร้านพี่ดาวกันค่ะ เขามี นี่นะคะ เมนูร้านพี่ดาว แล้วเราก็มาเจอเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยวัยเด็ก
กลับไปลงด้วยเหรอเนี่ย
เหล่าเอิญนะคะ เย่เอิญหลิง ตอนนี้มีลูกแล้วนี่ค่ะ คุณภรรยาสวัสดีค่ะหอบหิ้วมาจากกรุงเทพเลยนะคะกลับมาอยู่เบตงใช่ไหมกินอะไรเอิญวันนี้
หมี่แกง
หมี่แกงเหรอ อร่อยป่ะ
อร่อย
คือมาร้านพี่ดาวเนี่ยก็คือต้องกินอย่างแรกเลยหมี่แกงถูกป่ะแล้วอะไรอีก ที่กินประจำอ่ะไข่
เกี๊ยวน้ำ
เกี๊ยวน้ำแล้วอะไรไข่กระทะป่ะ
ไม่เคยกินดิ
จริงเหรอ นั่นเอจิเอจิลูกชาย ขอดูหน้าลูกชายเอจิหน่อยค่ะ เอจิ นี่ฮาวไม่คุ้นไม่คุ้น นี่นะคะร้านพี่ดาวคนก็จะมากินอาหารเช้ากันค่ะ อาเอิญถ้าเกิดว่ามีนักท่องเที่ยวมา มีจะบอกเขาว่ายังไงบ้าง ให้มากินอะไรยังไงบ้างแนะนำเมนูหน่อย
ไก่สับเด็ก
ไก่สับแล้วก็อะไรอีก
เผาหยก
เออ
เออ
แล้วก็
อะไรวะเขาเรียก
นี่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 มาแล้ว
มันโถหมูแดง
มันโถหมูแดง ใครที่มาเบตงนะคะ อยากจะกินปลาสดๆนะคะ นี่เลย เจ้าของบ่อปลาบ่อปลาอะไรเอิญ
นะ
บ่อปลาอะไร
บ่อปลาเอาไว้กินเองแหละ
พูดดังๆเสียงจะได้เข้า
ไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
โอเค บ่อปลาทำไมกินเองแล้วถ้าเกิดว่ามีคนจะซื้ออะ ได้ไหม
มันส่งลำบากมันส่งลำบาก
ขายไหม อีเอิญกูให้มึงขายใครที่มาเบตงนะคะ ก็เคยจะอีเอิญ งอดีๆใครมาเบตงนะคะ ก็เคยกินผักน้ำแล้วแน่นอนค่ะ ผักน้ำเป็นผักของเบตงนะคะ ซึ่งผักน้ำปลูกในน้ำอะไร น้ำไหลใช่ไหม
น้ำไหลน้ำป่าน้ำธรรมชาติ
แล้วก็ทำอะไรได้อีกบ้าง
ต้มจืดต้มกระดูกหมู
แกงจืดกระดูกหมูผักน้ำนะคะ
เออ
อร่อยมาก ซึ่งน้องเอิญนะคะ ขายอยู่ที่ไหนคะ
น้องเอิญเลยวะ
เออ น้องเอิญมึงกันแหละ ขายอยู่ที่ไหนคะ
ไปที่สวนเลยครับ
สวนไหน
สวนอยู่ในเปียมิตร
เปียมิตร เปียมิตรอะไร เปียมิตรหนึ่ง
เปียมิตรหนึ่ง
เปียมิตรหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะมาก็สามารถเข้าไปดูที่สวนของเอิญได้ แล้วก็ติดต่อได้ เดี๋ยวพ่ออาจจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งที่พาไปดูสวนของเอิญ แต่ว่าวันนี้ให้เอิญฝากก่อน
วันไหน
เดี๋ยว นี่อัดคลิปนี้ก่อน
เออ
เอออะให้ฝากหน่อยถ้าเกิดว่ามีใครแบบอยากจะกินผักน้ำอะไรอย่างเงี้ยอยากโทรสั่ง
สามารถติดต่อได้เลย 0872888021 ครับ
0872888021 โทรมาแล้วบอกเอซี่สั่งผักน้ำค่ะอ๋อ
ไม่
นั่นลูกนั่นลูกนี่ชื่อเอิญนะคะเอิญเหล่าเอิญนะคะ
เออ
สั่งที่คุณสีภรรยาก็ได้นะคะ คุณพี่ฝากเลยหน่อยไหม อ๋อเต็มปากเลยโอเคค่ะ ให้เอิญกินให้อร่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารกันดีกว่าค่ะ ชงน้ำอะไรอยู่คะคนสวย มัมมัม
หูป้อนหูป้อน
นี่ร้านพี่ดาวนะคะ ก็จะมีเบรคฟาสต์นะคะ มีไข่ มีแฮม แล้วก็มีไส้กรอกต้อนรับเจ้าของร้านนะคะ พี่ดาว สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
พี่ดาวเป็นรุ่นพี่เพ่ยที่โรงเรียนอะไร
จงป่า
จงฝามูลนิธินั่นเองนะคะ เป็นรุ่นพี่ซึ่งก็ห่างกันไม่กี่ปีเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ใช่ใช่
แล้วก็พอพี่ดาวเรียนจบพี่ดาวก็กลับมาเปิดร้านที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ร้านพี่ดาวอะไรยังไงช่วยบอกหน่อย
ที่ร้านก็จะเริ่มขายหมี่แกงเป็นอาหารพื้นเมืองของเมืองเบตงอะค่ะ
ค่ะ
อ่า สูตรต้นตำรับมาจากมาเลเซียแล้วก็มาปรับสูตรเป็นของตัวเอง
ร้านอาหารร้านนี้เนี่ยแนะนำเลยคือเมนู
หมี่แกงค่ะ
หมี่แกงหมี่แกงต้องหมี่แกงของพี่ดาวนะคะ ซึ่งเป็นหมี่กะทิเมื่อกี้เพื่อนเพื่อนกินไปแล้วเมื่อกี้ได้ถ่ายไปแล้วนะคะ ซึ่งหมี่กะทิเนี่ยมีมานานมากๆแล้วใช่ไหมพี่ดาวตั้งแต่รุ่นไหน
นานค่ะรุ่นของคุณแม่ค่ะคุณแม่
รุ่น
สามี
โอ้รุ่นของคุณแม่เลย
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนขายอยู่หน้าตลาดถูกไหมเพื่อนก็กินมาตั้งแต่เกิดเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็พี่ดาวก็มาขายต่อที่ร้านนี้
ใช่ค่ะ
นอกจากหมี่แกงแล้วมีอะไรอีกคะ
มีเป็นอาหารพื้นเมืองของเมืองเบตงอะค่ะซี่โครงหมูตุ๋นมะระแล้วก็ขาหมูสามรส
นะคะ
ที่ใส่ต้มแขกอะค่ะขาหมูเปรี้ยวหวานมันจะ
ขาหมูเปรี้ยวหวานจะออกน้ำแบบดำๆหน่อย
ใช่ใช่ออกดำดำแดงแดง
วันนี้มีให้ดูด้วยไหมพี่ดาว เออไม่เป็นไรเดี๋ยวแนะนำตรงนี้ก่อนก็ได้
ๆเด็กแป๊บนึงเออ
แล้วก็มีกะละหมิ่น
มีค่ะ
พูดถึงกะละหมิ่นค่ะพี่ดาวกะละหมิ่นคืออะไรคะ
ก็คือบะหมี่ของเบตงค่ะเป็นสูตรซีอิ๊วสูตรเบตงที่หมักขึ้นแบบธรรมชาติอะค่ะที่ชาวเบตงทำขึ้นมาแล้วก็เอามาปรุงกับ
อืม
สูตรเฉพาะของที่ร้าน
ซึ่งน้ำซอสนี่ก็คือจะเป็นแบบสีดำๆที่เราเห็นสีดำๆนี้นึกว่าซีอิ๊วดำแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นสูตรของซีอิ๊วเบตงจะออกรสชาติหวานๆนิดนึงแล้วก็เค็มๆหน่อย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ เค็มๆอะค่ะ
ซึ่งจะไม่ได้หวานแหลมนะคะ แล้วพี่ดาวเปิดร้านตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตอนนี้เปิดร้านเฉพาะหมี่แกงเปิด6 โมงเช้าจนถึงบ่าย 2
อืมแล้วก็ช่วงเย็นมีไหมเอ่ย
ช่วงเย็นจะเป็นเมนูอื่นค่ะเป็นเมนูอาหารตามสั่งสเต็ก
อ๋อสเต็ก
ใช่ค่ะ
มีสเต็กอะไรยังไงบ้างคะพี่ดาว
มีสเต็กสันคอหมูแซลมอนแล้วก็ปลาดอลลี่แล้วก็มีไก่ค่ะ
อืม โอ้โห
แต่ว่าไม่ได้ขายเนื้อ
โอ้เยอะแยะเลยขยายกิจการได้เร็วมากๆจากเมื่อก่อนเปิดร้านแค่ตอนเช้าอย่างเดียว่ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวมาเนี่ยพี่ดาวจะแนะนำยังไงว่าให้มาตรงไหนอะไรยังไงร้านตั้งอยู่ตรงไหนคะ
ใช ร้านจะอยู่ใกล้ๆกับร้านเหลืองน้ำแข็งใสนะคะทางไปโรงเรียนถนอมศรีอะค่ะ
ค่ะอยู่ใกล้ๆคลองเนาะ
ใช่ใช่
บอกเขาก็ได้ว่ามาร้านพี่ดาวใครๆก็รู้จักนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะร้านพี่ดาวเป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่ทุกคนต้องมากินค่ะ โอเคขอบคุณพี่ดาวสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เรามาบุกครัวพี่ดาวกันนะคะ พี่ดาวแนะนำหน่อยค่ะ มีอะไรบ้างคะ อันนี้
อันนี้เป็นซี่โครงหมูตุ๋นมะระอะค่ะที่แนะนำไปแล้วก็อันนี้เป็นขาหมูวันนี้เป็นสูตรขาหมูพะโล้อะค่ะผักหมุยชอย
ค่ะ อ๋อผัดหมุยชอยก็จะออกเค็มๆนิดนึงแต่ไม่ได้เค็มมาก
ใช่ เค็มๆใช่ ใช่ค่ะ
เหมือนข้าวหยกใช่ไหมคะ
คล้ายๆใช่แต่เป็นขาหมู
โอเค อ๋อขาหมูหมุยชอย ถ้าเกิดใครจะมากินแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวันนี้ทำแค่สองอย่างใช่ค่ะ
หมี่แกงเป็นแกงกะทิใช่ไหมคะพี่ดาว
ใช่
นี่ก็จะมีฟัก
มีไก่
แล้วก็มีไก่
ใช่เป็นสูตรเครื่องแกงของที่ร้านนะจ๊ะ
แล้วก็ราดกับเส้นหมี่ขาว
เส้นหมี่ขาวใช่
นี่ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงนะคะ ที่มีกระเทียมเจียวเอาไว้ราด นี่ค่ะ
เส้นหมี่ค่ะเดี๋ยวราดให้ดูเลยก็ได้โอเค
เส้นหมี่ โอเค นี่คือหมี่แกงของเบตงนะคะ ถ้าใครอยากมากินก็มาร้านพี่ดาวได้เลยค่ะ เปิดตั้งแต่เช้านะคะ
อืมโอเค
นี่เลยแบบนี้เลย
นี่นะคะ ไป
ก็จะนวลๆกะทิแล้วก็หอมเครื่องแกงนะคะ
ใช่ค่ะ
ใครมาเบตงนะคะ แล้วแบบคิดว่าไม่มีน้ำเงี้ยวไม่มีอาหารเหนือร้านนี้มีนะจ๊ะ เจ๊ดาวจัดให้จ้ะน้ำเงี้ยวเจ๊ดาวจ้ะไหนขอดูหน่อยค่ะ
น้ำเงี้ยวนี่ค่ะเป็นน้ำเงี้ยวตีนไก่อะค่ะ
ร้านนี้น้ำเงี้ยวก็เด็ดอยู่นะจ๊ะ
ใช่
มากินกันได้ แล้วก็
แล้วก็มีก๋วยจั๊บปีกไก่กับขาไก่ด้วยแล้วก็มีเนี่ยเป็นปีกไก่
อ๋อ ถ้าเกิดว่าใครไม่กินขาไก่ก็สามารถที่จะเป็นปีกแล้วก็น่องได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
หมี่แกงเมื่อกี้นะคะ คุณแม่ฉันสั่งเองจ้ามะมี
อันนี้ลูกใหญ่นะคะ
อายี่เถงคนนี้น้องสาวแม่นะคะ หน้าเหมือนแม่ไหมอุ้ยซาลาเปาทำไมลูกใหญ่อย่างเงี้ย ซาลาเปาอะไรยีข้างในไส้อะไรอ่ะ
ซาลาเปาลูกใหญ่ข้างในมีไส้มันแก้วมีไข่มีหมูค่ะ
มีไข่มีหมูอายี่ลองแบบว่า เอาให้ดูแบ่งครึ่งให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
ใช่เหรอ
โห ข้างในมีไข่ด้วยเหรอ
มีนี่ไข่อยู่ตรงนี้ อร่อยนะลูกใหญ่ไข่อยู่
แล้วก็มีหมูหมูนี่หมูสับเหรอ
หมูสับแล้วก็มีมันแก้วค่ะ
หมูชิ้นมันแก้ว
แล้วก็อันนี้เป็น หลอปักเก้าทอด
ไหน
หลอปักเก้าทอดอาหารยี่
รอปะโก้ภาษาไทย
ภาษาหัวไชเท้า
อ๋อ หัวไชเท้าทอด
หายยี่ทอดมาให้
แล้วก็อันนี้อะไรคะ
อ๋ออันนี้ซาลาเปาทอดเนี่ยก็อร่อยนะคะ
อันนี้จากร้านไหนอะยี
จากร้านซอยศรีเจริญ
ยีแบ่งครึ่งให้ดูหน่อยได้ไหมว่าข้างในเป็นไส้อะไรบ้าง
เป็นหมูแดงค่ะเป็นหมูแดง หมูแดงเยิ้มเยิ้ม
อาหารเช้าที่ทานกันที่เบตงนี้นะคะ
กาแฟเย็นโบราณค่ะกาแฟโบราณของเบตงที่ขึ้นชื่อนะคะ
โอ้โห โอ้ยกาแฟเย็นโบราณน่ากินมากเลยค่ะไหนยี่เถงลองดูดให้ดูหน่อย เป็นไงบ้างรสชาติ ฟินโอ้โหสดชื่นตั้งแต่เช้าเลยมะหมี่หมี่แกงเป็นไงบ้าง อร่อย
好好食。
โฮโฮเซกโฮโฮเซกแปลว่าอะไรคะ อร่อย นี่ค่ะก๋วยจั๊บของพอพอเอาตะเกียบออกหน่อยเสีย นี่นะคะก็เริ่มหมิ่นจะเห็นเลยนะคะว่าจะมีน้ำซอสสีดำตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวเอาให้ดู นี่ ไม่เค็มนะคะ เป็นบะหมี่ของเบตง เดี๋ยวเรามากินกัน วันนี้ที่เพ่ยสั่งนะคะ ก็จะมีชาเย็นนี่เลย ชาเย็นของที่นี่อร่อยค่ะ มันจะกลมกล่อมไม่ได้แบบว่ากลิ่นชาโดดมาก หอมมาก แล้วก็ นี่กะละหมิ่น เส้นหอมอร่อยแล้วก็ น้ำที่เป็นซีอิ๊วนี้นะคะ ก็ ไม่หวานแล้วก็เค็มนิดนึงค่ะ กินกับเกี๊ยว เป็นเกี๊ยวหมู อร่อย เขาก็ มีน้ำซุปให้ด้วย อายี ยี่หลอปักโก้นี่คือขนมอะไรนะ เป็นขนมหัวไชเท้าทอดนะคะญาติทำมาให้นะคะ อร่อย เหมือนมีกลิ่นกุ้งแห้งอ่ะ ไม่รู้เขาใส่กุ้งแห้งหรือเปล่า อายี่เขาใส่กุ้งแห้งด้วยไหม มีกุ้งแห้งใช่ไหม เพราะว่าได้กลิ่นกุ้งแห้งใส่อร่อยค่ะ หัวไชเท้าทอด โอเค ถ้าเกิดว่าใครที่มาเบตงนะคะ อยากจะกินหมี่แกงก็ละหมิ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็เมนูอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย ไข่กระทะก็มีนะคะ ก็มากันได้นะคะ ที่ร้านพี่ดาวตรงนี้เลยนะคะเมนูนี้นะคะเขาเรียกว่าผัดหมี่เบตงค่ะ นี่นะคะก็จะมีกุ้งแล้วก็มีหมูนะคะ ผักกาดขาวแล้วก็แครอท ผักเขียวๆเรียกว่าอะไรอายี่ ชอยซ้ำภาษาไทยอ่ะ ใช่ซิมค่ะ ผักโขมอบชีส ผักโขมอบชีสนะคะ ว้าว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 
พลังเหมือนป๊อปอายนะ
หอม ร้อน
มันก็รักหลาน นี่แหละปากมันก็รักเท้าก็ไปอาบน้ำมา
หอมชีส หอมชีส
รัก